อันนี้เราจะเรียกว่าห้องอะไรดีครับคุณบุญครับ
เหมือนเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวเลยแล้วกันครับผมอันนี้
ห้อง
อันนี้เป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวนะครับต้อง
อืม
คุณวุฒินี่ชอบดูงานศิลปะนะครับ
ใช่
มองปั๊บเนี่ยหลังจากที่คิดตื้อๆเรื่องงานปั๊บอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าแล้ว
น่
รู้เลย
ก็ขออ่านหนังสือ
ครับ
ถูก
แต่
ผมนะครับ
ต้อง
ที่สำคัญห้องนี้ต้องมีอะไรคะ
ที่นั่งปกติเนี่ยอาจจะธรรมดาไป
เอาไม่อยู่
อ่า
นะครับ
เอาไม่อยู่
ถูก
เอาไม่อยู่ครับ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
เดเบสนะเดเบส
เดเบสเนี่ยก็เอาไม่อยู่ครับเพราะว่าเขาทำงานธรรมชาติมา
เดเบส เอาไม่อยู่นะครับ
อ่
อันนี้เหมือนกับ
ครับ
า
ห้องที่เราปลงสังขารเลยโล่งฮะ
โอ้โหใช้ศัพท์เทคนิค
แต่ว่าไม่ได้มืดเกินไปเรายังมีแสงธรรมชาติอยู่นะครับคอนเซ็ปต์
ค่ะ
ถูก
ก็คือเป็นช่องแสงแบบยาวเลยใช่ไหมฮะ
แสงธรรมชาติตามแนวตั้งนะครับเพื่อให้แสงเนี่ยเข้ามานะครับดึงเอาความเป็นธรรมชาติมาแล้วก็ความงามของมันเนี่ยขึ้นกับตามลักษณะของทิศทางของดวงอาทิตย์นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเรามาดูนะครับภาพ
ครับผม
before and after ครับ นี่ครับตอนนี้เรามาดูนะครับภาพรวมของบ้านทั้งบ้านเลยนะครับ
ครับ
มาดูทิปสำหรับวันนี้กันเลยนะคะทิปสำหรับวันนี้นะคะเกขอแนะนำเรื่องช่องแสง
ครับ ช่องแสงนะครับ
นะคะช่องแสงนี่เป็นอะไรที่สำคัญ
โดดเด่นมากสำหรับบ้านหลังนี้ด้วย
นะคะ ถูกค่ะเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะก็มีแสงธรรมชาติเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับผม
อืม
ช่องแสงเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราให้ช่องแสงดีๆเนี่ยเราจะเห็นทิศทางของแสงเนี่ย
ครับ
เหมือนเป็นนาฬิกาวันนะคะแล้วก็ความสวยของแสงเนี่ยก็จะลงมาเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
ในช่วงวันเวลาของบ้านนะคะก็จะทำให้บ้านนี้มีความแตกต่างนะคะแล้วก็มีความสว่างที่เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งการเปิดไฟ
ใช่นะครับ
ที่สองนะครับเป็นบ้านอนุรักษ์พลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเมื่อกี้เรื่องของแสงไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการใช้เครื่องปรับอากาศนะครับบ้านเราเนี่ยใช้กันเยอะเลยนะครับก็ร้อนก็เปิดแอร์เข้าไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเปลืองไฟด้วยนะครับแล้ว
ถูกต้อง อืม
อืม
ก็ทำให้โลกร้อนขึ้นด้วยนะฮะอย่างบ้านของคุณวุฒินี่นะครับก็ถือเป็นตัวอย่างก็เลยคือทำ
ครับ
เป็นบ้านสร้างใหม่ด้วย
ผนังสูงใช่ไหมฮะ
ผนังดักลม
ใช่ค่ะ
ดักลมนะครับก็คือสูงๆเลยนะครับแล้วก็รีดลมนะครับให้หันไปทางทิศใต้นะครับได้รับลม9เดือนต่อปีลมเข้ามาปั๊บนะครับลมเย็นอยู่ข้างล่างลมร้อนลอย
อ่า
ค่ะ
ขึ้นข้างบนพอสูงปั๊บเนี่ยนะ
อ่า
อืม
ครับสิ่งที่มาเจอเราคือลมเย็นล้วนๆ
อ่
อ่า
นี่นะฮะ
า
สบายไปนะคะ
นะครับ
สบายเลยครับ
ก็เรียกได้ว่ามีลมธรรมชาตินะครับให้พัดเย็นสบายสบายตลอดทั้งปี
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
นะครับ กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ ขอเชิญชวนนักออกแบบสินค้าไลฟ์สไตล์เครื่องใช้ของตกแต่งบ้านอายุตั้งแต่ 22-38 ปี วุฒิปริญญาตรีขึ้นไปหรือเทียบเท่าที่มีกิจการเป็นของตัวเอง สมัครเข้าร่วมโครงการสร้างนักออกแบบสินค้าไลฟ์สไตล์สู่ตลาดโลกปี 2555 ดูระเบียบการและสมัครได้ที่ www.talentthai.com ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2555 ครับ
ในปัจจุบันนี้กระแสในเรื่องของการใช้วัสดุทดแทนธรรมชาติกำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งเรื่องของความสวยงาม แถมยังแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ที่วัสดุธรรมชาติทำไม่ได้ และพื้นใยแก้ว Pallet Floor รุ่น Wood Plank ก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่มาทดแทนการใช้พื้นไม้ธรรมชาติได้อย่างลงตัว พื้นไม้ Wood Plank ทนต่อการขูดขีด ซ่อมแซมง่าย ไม่บวมน้ำ ทนต่อสารเคมีเช่นทินเนอร์ ไม่ลามไฟ ทำความสะอาดง่าย ติดตั้งง่าย และป้องกันปลวกได้ 100% ซึ่งคุณลักษณะเฉพาะของ Pallet Wood Plank ประกอบเป็นชั้นๆ ถึง 4 ชั้นดังนี้ 1. ชั้นผิวหน้า เคลือบด้วยยูรีเทนไวนิลที่มีความหนาถึง 0.5 มิลลิเมตร ที่ทนต่อการขูดขีดสูง ทนต่อสารเคมี และง่ายต่อการทำความสะอาด โดยไม่ต้องใช้สารเคลือบเงา 2. ชั้นพิมพ์ลาย พิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้ลายที่เหมือนไม้ธรรมชาติ 3. ชั้นใยแก้ว glass fiber ที่มีคุณสมบัติป้องกันการยืดหดและบิดงอ 4. ชั้นเสริมแรงที่ทนต่อการฉีกขาด ความชื้นและน้ำ พื้นใยแก้ว Pallet Floor รุ่น Wood Plank มีข้อดีขนาดนี้แถมยังช่วยโลก ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัสดุที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากนะคะ ในวันนี้ Showroom Live ก็มีอีกหนึ่งแหล่งช้อปปิ้งที่คนรักการแต่งบ้านรู้จักกันดีภายใต้ชื่อ Home Pro ที่ได้ขยายสาขาใหม่ให้ครอบคลุมกลุ่มคนเมืองมากขึ้น ที่ศูนย์การค้าเมกะบางนา
ก็อยากจะขอเรียนเชิญคนรักบ้านทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมโฮมโปรเมกะบางนานะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ที่เคยไปโฮมโปรสาขาต่างๆ ลองมาดูนะครับว่าบริษัทของคนไทยเองนะครับ เรามีความพร้อมในเรื่องของสินค้าและก็บริการมากน้อยแค่ไหน พบกันที่โฮมโปรเมกะบางนาครับ
และขอเชิญร่วมทำสิ่งดีๆ กับคืนสู่สังคมพร้อมกับโฮมโปรในโครงการห้องน้ำของหนูค่ะ
โฮมโปรมีกิจกรรมเพื่อสังคมคือโครงการห้องน้ำของหนู ถือว่าเป็นนโยบายของบริษัท เวลาที่เราไปเปิดสาขาที่ไหนเนี่ยเราก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 83 โรงเรียนพันกว่าห้อง รวมมูลค่ากว่า 40 ล้านบาทครับ วันนี้ที่โฮมโปรเมกะบางนาเนี่ยนะครับโครงการห้องน้ำของหนูก็เป็นอีกหนึ่งโครงการ 3 โรงเรียนกว่า 40 ห้องนะครับ ลงทุนไปเกือบ 2 ล้านบาท ช้อปปิ้งที่โฮมโปรเมกะบางนา หรือโฮมโปรทุกสาขา มีส่วนส่งเสริมและช่วยสร้างโครงการห้องน้ำของหนู ขอบคุณมากครับ
มาร่วมฉลองเปิดสาขาตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 23 พฤษภาคม ที่ Home Pro สาขาเมกะบางนา รับส่วนลดและลุ้นของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
บ้านที่เราออกแบบก็เสร็จแล้วนะครับ ต้องถามคุณ
ครับ
ครับ
วุฒินิดนึงครับว่ามีห้องไหนที่ชอบมากเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ
ห้องพักผ่อน
สงสัยจะเป็นห้องทำอารมณ์เนี่ยนะครับ
ห้องทำอารมณ์นะครับ
ห้องนอนนะคะ
นะครับ
ไฮไลท์เลยค่ะห้องนี้
ครับ ครับ
ครับครับ
รายการ Showroom บันเทิงต้องขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาร่วมรายการกับเรานะคะให้สีสันกับรายการของเรานะคะสนุกสนานก็เลยมอบเสื้อ
ขอบคุณมากๆครับ อืม
Gothic Style แบบร่วมสมัยให้นะคะ
นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สีดำเลยนะคะ
นี่ครับ
เสื้อรายการโชว์รูม
นี่ค่ะ
ครับ
ครับ
ใส่ในห้องทำอารมณ์นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์
เข้ากันเลยนะครับเนี่ย
in-house บานพับประตูหน้าต่างนะคะ
ครับ
ครับ
จาก Modern Form Home Decorative นะคะอันนี้เป็น
ครับผม
ครับนี่ครับ
แคตตาล็อกลองเอาไปดูนะคะ
อืม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะของจาก AP ของที่ระลึกนะคะบ้านสไตล์ loft อย่างนี้ก็ต้องมีอะไรที่เก๋ๆนะคะไว้
ครับผม
นี่
ครับ
ใช้คู่กับบ้านค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับผมนะครับ
ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารดีๆจาก AP ได้นะคะที่ www.ap-thai.com ค่ะ
ใช่ครับส่วนตอนนี้นะครับเราไปเจอเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะฮะมิสเตอร์โฮมเองนะฮะวันนี้เขาจะพาไปดูนวัตกรรมอะไรใหม่ๆไปดูกันครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์โฮมกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ interior หนุ่มไฟแรง ที่มีไอเดียการออกแบบไม่เหมือนใคร เราลองมาฟังไอเดียการออกแบบ และวิธีการเลือกใช้อุปกรณ์ fitting ว่าเขามีวิธีเลือกใช้อุปกรณ์ fitting อย่างไร ให้ลงตัวกับงานดีไซน์ ไปชมพร้อมๆ กันเลยครับ
ครับผมสุรชัย ยามสิรินะครับ เป็นเจ้าของ Managing Director ของบริษัทแวนการ์ดกรุ๊ปนะครับ ก็จุดเด่นของที่นี่นะครับ คือการออกแบบที่ผสมผสานความสมัยใหม่ แล้วก็การที่เอาประโยชน์สูงสุดของความคิดของลูกค้าเนี่ยมารวมกัน แล้วเสร็จแล้วก็เสนอสิ่งใหม่ๆ คืนกลับไป อันนี้คือสิ่งที่เราทำและก็ท้าทาย กับงานที่เราทำด้วย ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมเลือกอุปกรณ์ fitting ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นความกลมกลืนให้เข้ากับผลงานของผมที่ออกแบบ เพราะฉะนั้นในหลายยี่ห้อที่ผมมองเนี่ย บางครั้งอุปกรณ์ fitting เนี่ยค่อนข้างเด่น บางทีเด่นก็ไปทำลายงานที่เราจงใจที่ให้มันกลมกลืนเนี่ยหายไป แล้วก็ในแง่ของการ บริการหรือการ ให้ความรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างที่ผมบางทีผมเองการเลือก fitting ต่าง ๆ เนี่ยก็ไม่ได้รอบรู้ไปทุกอย่าง ทีมงานฝ่ายขายของ Modern Form Home Decorative ก็สามารถมาให้คำปรึกษาแล้วก็ ให้เหตุผลในการใช้ได้อย่างตรงตัวครับ
ขอบคุณมิสเตอร์โฮมนะครับสำหรับนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้เราสะดวกสบายเวลาที่อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ครับใช่แล้วครับ
และช่วงต่อไปนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะก็จะมีคำถามมาถามพวกเราค่ะ
ครับ
ครับ
ว่า วันนี้นะคะคำถามของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะเราก็ไปชมกันที่ช่วง Get Idea เลยค่ะ
ครับ
ครับ เอาละครับมาที่ช่วงนี้ของเรานะครับคำถามนะครับมาจากเจ๊มัมมาคนอีกหรือเปล่าไม่ใช่ชื่อคุณมัมเหมือนกันนะฮะคือตัวเองเนี่ยดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำงานเป็นเจ้านายคนครั้งแรกแต่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สิ่งที่อยากให้น่าเชื่อถือคือสถานที่คือมันมีผลไหมฮะพี่ตุ้ม
ค่ะจริงจริง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาถามว่า
จริงค่ะจริง
อ่า
ไอ้สีอุปกรณ์การตกแต่งเนี่ยมีผลกับความน่าเชื่อถือของออฟฟิศไหมคะ
อ่า อ๋อ
แล้วถ้าเกิดมีเนี่ยควรจะเลือกยังไงให้ดูน่าเชื่อถือ
พอดีไม่ได้บอกมาว่าธุรกิจคุณมัม
ว่าทำอาชีพอะไร
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นอะไรนะครับเพราะงั้นเนี่ยลองดูนะครับว่าถ้าเราจะใช้สีอะไรเนี่ยก็ขอให้เป็นสีที่มันเป็นสีขององค์กรเรา
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราจะทำให้พนักงานที่เข้ามาทำงานทุกวันนะครับรู้สึกว่าผูกพันและก็รักใน
ค่ะ
ครับ
องค์กรแขกที่มาเยี่ยมเยียนหรือว่าเป็นลูกค้าที่เข้ามาที่ออฟฟิศก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่าจดจำนะครับสัญลักษณ์หรือสีขององค์กรนั่นเองครับ
อืม
ค่ะนี่ก็คงตอบคำถามคุณมัมและท่านผู้ชมทางบ้านอีกหลายๆท่านเลยนะคะขอบคุณเสื้อสวยๆของแกนะคะจากมินทีนะคะและพี่ตุ้มกับ
ครับผม ครับ
EQ นะคะจาก
ครับ
ครับ
5CM ค่ะ
และสถานที่ถ่ายทำนะครับที่เป็นโฮมออฟฟิศนะครับที่
ครับ
ค่ะ
ให้เรามาถ่ายทำรายการนะครับแหมบรรยากาศเนี่ยเรียกว่าน่าทำงานด้วยแล้วก็น่าพักผ่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่ Biztown พระราม3สุขสวัสดิ์จาก AP ครับ
ค่ะสำหรับโจทย์อาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามค่ะ
ครับ
ยากง่ายหรือน่าสนใจขนาดไหนนะคะวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่
อืม